สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ ถ้าเกิดดูอ่อนๆเพลียๆก็ขออภัยด้วยพอดีกลางวันร้อนมากนะพยายามจะอัดวิดีโอตั้งแต่กลางวันแล้ว เลยมาอัดเอาตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนจะ5 ทุ่มแล้วนะครับมันค่อยเย็นลงมาหน่อย นะครับ เรื่องของวิดีโอวันนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มจากที่ผมเห็นถ้าเกิดใครตามในเพจของ Facebook ThainetD นะคงจะเห็นว่าผมแชร์ ที่อากาไมนะเขาแจกไอ้เป็นเอกสารนะแนะนำเกี่ยวกับ API อะไรเงี้ย การ Secure API นะครับก็มันจะมี part หนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทำที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเป็น DAST นะครับ Dynamic Application Security Test นะครับตรง part นั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเราก็สามารถใช้เหมือนที่ผมเขียนไว้เนี่ยก็คือจริงๆใน component ของ API Security เนี่ยมันมีหลายส่วนมากนะครับ เครื่องมือบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็คงจะพูดถึงตัวที่เป็นNessus Expert นะครับ ไอ้เว็บไซต์ที่ขึ้นโชว์เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นเกี่ยวกับเรื่อง Web Security เนี่ยคงคุ้นเคยกันดีนะเป็นเพจที่ทาง เข้าใจว่าน่าจะเป็นทีมของ แอป สแกนป่ะใช่ไหมเป็นทีมที่เขาทำมานะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยจริงๆก็คือเขาทำเป็นอยู่บน Git นะครับตัว Source Library ทั้งหมดอยู่บน Git แล้วก็เข้าใจว่าเป็นทีมของ AppScan นะครับที่ตอนนี้ HCL ซื้อจาก IBM ไปนะครับเอาไป host ไว้ นะครับปกติเราก็จะคงจะใช้พวกนี้กันในการ test พวกหน้าตามันคือที่เขาทำมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถ test ได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือเขามี part ที่เป็นตัว API ด้วยนะครับมี part ที่เป็น API ที่เราสามารถเอามาใช้ test ได้ด้วยนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันก็อย่างที่เรียนก็คือมันเป็นโปรเจกต์อยู่บน Git นะเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะในพอเรากด detail ไปเนี่ย นะครับก็คือพวกนี้ก็จะเหมือนปกตินะครับก็คือเราสามารถเอาใช้ตัวนี้มา test ได้นะครับมาใช้ test พวกAPI ได้โอเคอันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถเอามาลองกันได้นะครับเอามาลองใช้ผมก็ใช้ตัวนี้แหละเป็น target นะเป็นตัวเป้าหมายนะครับ ทีนี้ พอเรามีเป้าหมายที่เราจะใช้ test ละนะแต่จริงๆก็ต้องเรียนก่อนนะพวกนี้บางทีมันจะค่อนข้าง เรียกว่ายังไงดีมันจะช้าเหมือนกันนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะเอาตัวนี้มา host ที่เครื่องของเราเองก็ได้ถ้าเกิดเราอยากทำแลบอะไรเงี้ยนะครับก็ในตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมี ตัว Nessus Expert เนี่ยนะครับมันจะมี เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าความสามารถนะหน้าตาตัวนี้ที่ผมโชว์เนี่ยจะเป็น Nessus Expert นะครับใน Nessus Expert เนี่ยถ้าเกิดเราดูเรา New Scan ดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี Web App นะครับจะมีฟังก์ชันในการสแกน Web App แล้วก็สแกน API โดยเฉพาะ นะครับใน component ของ API เนี่ยหลักๆก็ดูคล้ายๆกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันจริงๆเนี่ยก็คือที่ต้องดูหนึ่งก็คือตรงนี้ target URL นะครับ อย่างอันเนี้ยนะฮะเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เราดูกันใช่ไหมครับเจ้าแอปตัวเนี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นตัว เพจหลักของเขานะเพจหลักของเขาก็เป็น demo.testspy.net นะเป็นหน้าหลัก แต่ว่าหน้าที่เป็น API ของเขาเนี่ยนะฮะมันจะมาอยู่ในนี้นะครับมันจะมาอยู่ใน API อีกทีหนึ่ง /API อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการสแกน API เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของ path เนี่ยเราต้องดูให้ดีว่าเราต้องถาม developer ว่า path ของ API เขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับและอันที่2นะครับที่สำคัญค่อนข้างสำคัญมาก ๆ เลยของ API เนี่ยก็คือในแง่ของตัวเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับ คือบน API มันจะมี endpoint นะครับ endpoint ก็คือจุดที่ API เราสามารถเข้าไป call ได้นะครับอย่างที่ตอนนี้ตัวอย่าง Nessus Expert Support เนี่ยจะเป็น API ใน format ที่เป็น Open API นะครับ พวกนี้มันจะมีเป็น Swagger file นะครับ เราต้องหา Swagger file มาให้ได้นะครับ ถามว่าไอ้เจ้า Swagger file เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เจ้า Swagger file เนี่ยนะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการ define นะครับ คือลักษณะของแอปพลิเคชันนะที่เป็นตัว API เนี่ย มันจะไม่เหมือนเว็บซะทีเดียวนะครับขั้นตอนที่เป็นเว็บเนี่ยก็คือเราจะทำการ crawler ใช่ไหมฮะ เราก็ทำการ render page ขึ้นมา แล้วก็ลอง test นะแต่ลักษณะของ API เนี่ยมันจะเป็น endpoint นะครับ เราจะต้องถ้าเราต้องมีไฟล์ Swagger file อย่างเงี้ยนะครับที่เป็น format ที่เป็น Open API นะครับ มันจะมีการ define ไว้นะครับว่าเออเขามี endpoint อะไรบ้าง และอันที่2ก็คือที่ผมลอง test ดูนะก็คือเนี่ย base path เนี่ยต้องระบุให้ถูกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันไม่ใช่นั่นละใช่ไหมมันไม่ใช่ไอตัวหน้าหลักละเนี่ยครับอย่างตัวนี้จะมี endpoint ใช่ไหมมี endpoint ที่เราจะต้องเข้าไป test ก็คือถ้าเกิดพวกนี้เรามันเรียกว่าไง จริงๆ ตัวนี้โดยทฤษฎีนะเป็น API เนี่ยมันน่าจะเร็วกว่าการสแกนด้วยเว็บปกติ เพราะมันมีการระบุ endpoint แล้วนะครับว่าต้องไปสแกนที่ไหนบ้างนะครับไอไฟล์เนี้ยนะครับก็อยู่ใน GitHub นะฮะอยู่ใน Git ของไอโปรเจกต์ตัวนี้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหานะครับแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ ก็ใช้ component ที่ต้องใช้ก็คือจะมีอย่างที่เรียนก็คือ1นะก็คือเราต้องหานะครับไอตัว base นี้ให้ได้ใช่ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน อันที่ 2 ก็คือหาไอขั้นตอนที่เป็น assessment เนี่ยก็ add Swagger file นี้เข้าไป อีกอันนึงที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่พวกนี้มันจะมีเรื่องของพวก authentication นะครับเรื่องของ authentication เพราะงั้นเราต้องใส่ authentication ด้วย ซึ่งการที่จะได้ authentication เนี่ยนะไอเว็บเนี่ยนะเขาก็จะมี detail อยู่นะครับเขาก็มี detail ให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะนะว่าสมมุติเราต้องการ authenticate เนี่ยนะครับเราจะต้องลองใช้ user password เข้าไปนะซึ่งปกติเนี่ยการล็อกอินของเขาเหมือน API นี่ก็เหมือนจริงๆ มันได้ authentication ได้หลายแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบ authentication ง่ายๆนะครับ ใช้ตัว API ลักษณะของเป็น header โยนเข้าไปนะครับอันนี้เราต้องมีการเข้ามาในเพจ API นี้ก่อนเพื่อจะอะไรเพื่อจะไปเอาไอตัว key นะเดี๋ยวผมลอง execute นะครับแล้วผมก็จะได้ตัว key ขึ้นมา นะครับ authorization นะครับ ตัวเนี้ยเราต้อง authorization เนี่ยไปใส่ นะครับในตัวที่ทำ credential ในนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็คือเวลาเรา test เวลาอะไรเนี่ยมันก็จะใช้ credential พวกนี้ได้เลยนะครับในแง่ของตัวAPI แต่ละอันเนี่ยมันก็มีวิธีการ authentication ไม่ ต่างกันไปนะครับ แล้วก็รวมถึงในแง่ของ authentication ที่ตัว Nessus Expert Support ด้วยนะครับ อาจจะต้องลองเช็คกันดูนะครับจากทั้งสองฝั่ง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในแง่ของโปรไฟล์เบื้องต้นนะครับ ผมก็มีการสร้างขึ้นมานะครับ เจ้าตัวเนี้ยนะครับผมก็ config นะครับว่าให้ไป หา target URL ตัวไหนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ scope นะผมก็มีการ add ไอ้เจ้า Swagger file เข้าไปนะครับที่เป็นตัว definition นะตัวที่ใช้ตรงนี้ให้นะครับที่เรามีSwagger file เข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยในแง่ของ credential นะครับ credential นี้ก็คือ ที่ผมจะ add นะครับในแง่ของไอ้ตัวนี้ก็ที่ผมก๊อปมาจากเมื่อกี้แหละนะจะเห็นว่ามันใส่ใน header นะที่เป็น JSON นะโยนเข้าไปนะใน แล้วก็มีการ login page นะครับว่าคือพวกนี้ก็เหมือนเว็บทั่วไปนะครับพอเราโยนเรียกเข้าไปเราต้องการ test ว่ามันผ่านไม่ผ่านเนี่ยให้มันลอง test ที่ลิงก์ไหนนะครับซึ่งที่ผมลองก็อันนี้นะลองแปะลิงก์เข้าไปจะเห็นว่ามันจะ reply มาอย่างนี้ อันนี้เป็น basic application นะเป็น basic ของ API ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ย นะเราต้อง อาศัยความร่วมมือนะฮะเหมือนกันนะว่าพอเราโยนนี้ขึ้นไปเราจะทดสอบ ว่าเรา login success หรือเปล่าจากอะไรนะฮะอย่างเคสเนี่ยก็เห็นเลยว่ามัน return นะเป็น true กลับมา ผมก็ detect string true ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ component เราครบละนะครับ หนึ่งก็คือเรามี base ใช่ไหมเรามี base เรารู้ว่า base ของ URI เนี่ยอยู่ที่ไหน นะเรารู้ว่า base ของ URI อยู่ที่ไหน เรารู้ว่าไอตัวเนี่ย base URI ของ target มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมเรารู้ว่า scope เรามี Swagger file โยนเข้าไปละนะเรามี credential ละนะครับ อันนี้ก็เสร็จละนะสามารถสั่งสแกนได้ นะครับพอสแกนขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นในแน่นอนนะครับ มันก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ ที่ว่าเราการสแกน vulnerability เนี่ยเราก็ต้องหาก่อนนะครับออย่างแรกเลยนะครับว่า Open API เนี่ย import เป็นยังไงนะ success หรือไม่ success แต่อย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าโอเค Open API import success นะครับ แล้วก็เห็นอะไรบ้างนะ endpoint ที่เขาต้องมีการ test กัน นะอันนี้ก็เป็น step หนึ่งที่เราอุ่นใจได้ละว่า1นะครับการอ่านนะไอไฟล์ Swagger เนี่ยสำเร็จละ ทีนี้พออ่านไฟล์ Swagger สำเร็จ อันที่ 2 ก็คือเราก็ต้องให้มั่นใจว่าให้มัน test เรียกว่าถูกละเราก็ต้องมาดูตรง sitemap นะฮะมาดูตรง sitemap เนี่ยแหละนะครับใน sitemap เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันมีการนะเข้าไปดูที่ไหนบ้างนะครับมี sitemap.csv นะไอ้เจ้าตรง sitemap เนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคโอเค มันไปถูกนะ มันไปที่ test file demo account admin feedback login นี่ก็คือจะเป็น endpoint ที่มัน test นะอันนี้ก็คือเป็นแค่การ double check นะให้เรามั่นใจว่าเฮ้ย ตอนนี้หนึ่งก็คือ Swagger file อ่านถูก 2 นะครับมันไปหาเป้าหมายที่ถูกต้องละ นะครับไอตอนแรกๆผมเนี่ยผมก็ เนื่องจากความผิดพลาดหลายๆครั้งบางทีเราสแกนนะเราไม่ได้ไปสแกน API ด้วยเพราะเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเว็บนะเราสั่งสแกนไปถ้าเราไม่กำหนดอย่างนี้นะมันไปสแกนเว็บเลยอ่ะมันไม่ได้สแกน API ด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นคือต้องมีตรงนี้ต้องมา cross check นิดนึงนะครับให้มั่นใจนะครับว่าโอเค อันนี้มันเป็นอันที่เราต้องการ test ละนะอ่าน Swagger file ได้ อันที่ 2 ก็คือ endpoint ที่มัน list มาเนี่ยน่าจะ cover แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผลที่ออกมาเนี่ยก็คือลักษณะของ output หรืออะไรนี่ก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆกับตัวเหมือนเลยแหละ <laughs> ก็คืออันตัวเดียวกันนั่นแหละนะเออนี่มีอีกอันหนึ่งอันที่ลืมไปอีกอัน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ API Key Authentication นะอันนี้แหละก็คือเป็นอันที่เราต้องดูเหมือนกัน อย่างที่บอกก็คือว่า ส่วนใหญ่ API ทุกวันนี้มันต้องมี Authent แหละ นะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องมั่นใจว่าการสแกนของเราเนี่ย API key เนี่ย Authent complete ละ นะเพราะงั้นคือใน plugin output นะครับที่ต้องเช็คก็คือ 1 sitemap นะเช็คว่า sitemap เนี่ย cover ไอตัว endpoint ทั้งหมดหรือเปล่า 2 นะครับก็คือ เช็คไอตัวนี้นะฮะ Open API import นะครับว่ามัน success หรือไม่ success นะครับคราวนี้พอทุกอย่างมันครบแล้วเนี่ยนะครับเรามั่นใจได้ละนะว่าทุกอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับauthentication ก็ผ่าน 3 อย่าง 3 อย่างหลักๆ แล้วเราก็จะเริ่มมาเห็นผลแล้วนะครับเราเริ่มมาดูผลอย่างนี้บอกมี SQL injection นะเราก็จะเห็นเลยว่า path ที่มันมีปัญหาคือ path ที่เป็น API login เลยนะอันนี้ก็มั่นใจได้แล้วใช่ไหมการ test ก็คือมัน test ที่เป็น path API ทั้งหมดนะสำหรับของรูปเอาพง output อะไรเนี่ยก็เหมือนกันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการใช้เครื่องมือที่มีอยู่อย่างตัว Nessus Expert เนี่ยนะครับเอามาทำการทำ DAST นะครับสแกน ตัว API ได้นะครับ ตอนนี้คือโดยเบื้องต้นตัวนี้ support ลักษณะที่เป็น Open API นะครับ API ที่เขียนมาโดยที่เป็น Open API ถ้าใครมี Nessus Expert อยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้หลาย ๆ ที่เวลา develop application ที่เป็นเว็บขึ้นมาเนี่ยมีการทำเป็น API อยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็ลองมองดูนะครับ ด้วยเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เราอาจจะสามารถใช้มันนะครับในการ test นะครับส่วนหนึ่งของ API ของเราได้นะครับ ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วนะตรงนี้ก็ผลแล้ว login Swagger โอเคนะครับ น่าจะครบถ้วนละนะครับ ก็ วันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครสงสัยหรืออะไร แต่ต้องเรียนก่อนนะครับจะ test อย่างเงี้ยต้องขอ developer เข้ามา developer ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควร นะเพราะงั้นคือเนื่องจากว่าไอ้เว็บที่ผมใช้เนี่ยนะครับ คือผมว่าส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะ ทุกวันนี้คือเว็บที่ใช้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเว็บอาจจะไม่ได้ตั้งขึ้นมา support API อย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้มา serve API อย่างเดียว อาจจะมี ทำอย่างอื่นด้วย เพราะงั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่า path อยู่ที่ไหน base path อยู่ที่ไหนนั้นได้ Swagger ไฟล์มานะครับแล้วก็ทำการทำ authentication นะครับแล้วก็สแกนนะคราวนี้เราก็จะได้ผลที่เป็นเฉพาะตรงของ API พวกนี้ละนะครับโอเคก็เราพอสแกนเสร็จนะก็มีที่ต้อง double check ใช่ไหมอย่างแรกก็คือ sitemap อย่างที่2นะครับ authentication ผ่านไหมอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของ import เนี่ย success ไหมนะครับก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าจริงๆ Nessus Expert เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างเลยแหละนะครับแต่ก็คืออย่างที่บอกมันก็มีข้อจำกัดอยู่นะใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสนามของเครื่องมือที่ไป assessment ก็ใช้เครื่องเรานี่แหละ ยิงเข้าไปนะบางที เพราะนั้นคือต้องอยู่หลายอย่างนะว่ามันไกลหรือเปล่ามันอยู่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่ามันช้าไหมอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะถ้าใครมีคำถามหรือสนใจเรื่องอะไรเนี่ยนะครับก็โพสต์คอมเมนต์มาได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ